ไปไหนลูกไปไหนลูกโอ้หนูวิ่งไปแล้วหนูวิ่งไปแล้ว หนูวิ่งไปแล้วลูกหนูวิ่งไปแล้วหนูวิ่งไป ร้อนจังเลยโอ้ยรู้สึกร้อนจังเลยร้อนร้อนร้อนเหมือนอยู่ในไฟนรกโลกันร้อนอุ้ยรถมาร้อนพอฉันเข้ามาอุ้ยรู้สึกเย็นจัง แล้วพอฉันออกไปอุ้ยฉันร้อนอีกแล้วร้อนร้อนแล้วฉันออกไปเย็นอุ้ยมุกซ้ำนี่ <laughs> こんにちは皆さんこんにちはโอเลวาบาเจ็บที่อ่า <laughs> เครียดหนักเลยวันนี้แต่งตัวเกาหลีหน่อยนะ แต่งตัวโคเรียหน่อย วันนี้นะ คือ ประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะคืออยากซื้อของอ่ะแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปซื้อที่ไหนอ่ะฉันก็บังเอิญจังเลยเนาะบังเอิญอ่ะแบบเนี่ยอยู่ลานจอดรถของอาแมคโครอะไรพวกเนี้ยเออแบบอุ้ยตายแล้วถึงแมคโครพอดีเลยเราจะซื้ออะไรดีนะแบบไม่รู้ดิไม่รู้ถามให้ผมไม่รู้ แก๊ปเอ้ยไม่ใช่ Shopee <laughs> สวัสดีครับ พูดผิดพูดผิด <laughs> เห็นอะไรมอไซค์มอไซค์ไรเดอร์เห็นเป็นไรเดอร์ take away take away for here อ่อ eat here or take away yes ดูหนังฝรั่ง อ่อ you want to eat eat at a restaurant or you want to eat eat here or you want to get that to take away yes yo ก็ถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป แอคหน่อยแอคหน่อย น่ารักตะมุตะมิตะมุตะมิน่ารักใส่ใส่กิ๊กกิ๊ก เดี๋ยวฉันจะไปอ่าแมคโครนะนี่แต่งตัวเกาหลีแต่งตัวดีเห็นป่ะ โอเคป่ะ ระหว่างนี้ครับ เราจะต้องขึมครับดึงหน้าไว้ ใครทำอะไร เราอย่าเราอย่าไปรู้สึกเราต้องดึงหน้าไว้ ทำหน้าโหดไว้ ดึงหน้าไว้อย่าแสดงความรู้สึกดึงหน้าไว้ ชอบเสื้อมากเลย ตัวละร้อยเจ็ดสิบ ซื้อจาก Shopee อ่ะ เสื้อหนาว ดึงหน้าไว้อย่าแสดงความรู้สึกเดี๋ยวเก็บกล้อง คือเมื่อกี้ไปทำบัตรประชาชนใหม่มาบัตรประชาชนน่ะ อะไรนะ อะไรนะเออบัตรมันเสียบัตรมันแตกนะ ก็จะไปทำใหม่แล้วเขาบอกเขาหนีเขาไปพักกินข้าว ซึ่งก็รู้แล้วว่าเขาไปพักกินข้าวทีพักสองชั่วโมงเข้าใจป่ะ ก็เลยมา MAKRO ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมา ฉันเออฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะมา MAKRO หรอกแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุมันเป็น เป็น it's a simultaneous simultaneous situation it's a it's a เออไม่รู้ว่าเออ MAKRO อ่ะเออ มาเข้าเรื่องเนาะเมื่อกี้เราไร้สาระมาพอละ คือวันเนี้ย ยาสีฟันหมดเลย อืมพอบอกยาสีฟันหมดแล้วตกเลย พนักงานเดินเดินเองทำตกเอง ฉันฉันไม่ได้อยากได้ คือฉันอ่ะ ฉันชอบอ่าดอกบัวคู่นะ แต่ฉันเห็นกรรชัยอ่ะหนุ่มกรรชัยรีวิวซอส ซอสต้องเป็นรสเกลือนะซอสเห็นมาซอสอ่ะ คือ อะไรก็ได้สำหรับฉันอ่ะ ฉันไม่เอาอย่างเดียว ฉันกลัวหนุ่มกรรชัย <laughs> ฉันกลัวจริงๆกลัวกลัวมาก ฉันกลัวมากฉันไม่อยากยุ่งกับเขาเลยฉันกลัวจริงๆนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่นฉันกลัวเขาจริงๆนะ อะไรก็ได้ ฉันกลัวมากว่าฉันจะต้องไปเจอเขาในรายการเพราะฉันฉันเป็นคนที่มีสิทธิ์โดนมาก อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กรรชัยฉันโอเค ฉันไม่ได้เกลียดฉันกลัว <laughs> กลัวจริงๆไม่ได้ล้อเล่นถึงไหนแล้วว่าลืมเลย พูดไร้สาระพูดถึงกันพูดถึงคุณกรรชัยแล้วไร้สาระมาเข้าเรื่อง ดอกบัวคู่อ่ะเราชอบอยู่แล้วแต่เราอยาก คือดอกบัวคู่มันมีดอกบัวคู่ใหม่ดอกบัวคู่อ่าสูตร Fresh and Cool เห็นไหม Fresh and Cool ฉันอ่ะฉันคิดว่าฉันจะ ไม่ชินปากอ่ะคือกูอยากได้กูอยากได้ดอกบัวคู่ใหม่วะ ที่มัน มันคู่อ่ะเนี่ยเนี่ยมีดอกบัวคู่สูตรอะไรนะ แถมแชมพูด้วยเห็นป่ะ แต่มันแพงอ่ะ ฉันอยากได้ดอกบัวคู่แบบใหม่อ่ะที่ Fresh and Cool โอ้มึงมึงขายทีสิบอันเลยเหรอ โอ้โหมึงขายที่กี่อันมาเนี่ย อ๋อมึงขายโห ฉันจะหยิบให้ได้ฉันจะหยิบให้ได้แป๊บนึง ฉันจะหยิบให้ได้ฉันจะต้องดึงออกมา อันน่ะ อันนี้เป็นไม่ได้ อ๋อมันมีผสมงานดอกบัวคู่เฟสแอนด์คูอ่ะ ซื้อที่หกหลอดเลยเหรอร้อยสี่ห้าก็ก็ดีครับดีดี มันเยอะไปปะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ฉันตัดสินใจอยู่อ่ะ ตัดสินใจอยู่ พี่เขาเก็บให้อ่ะขอบคุณนะครับ คือว่าฉันก็ไม่กล้าเก็บฉันก็ไม่รู้ <laughs> เอาไงดีวะ เอานี่แล้วกัน นี่แล้วกัน ดอกบัวคู่ที่ไม่เคยลองดอกบัวคู่ สมุนไพรอ่ะรสสมุนไพรร้อยห้าสิบห้า ไม่กล้าลองว่ะ <laughs> ไม่กล้าลองอ่ะ แต่เปลี่ยนแนวหน่อยก็ดีนะคือฉันใช้ดอกคู่แต่ฉันจะเปลี่ยนแนวก็ได้นะ ฉันเอาซอตามกันชัยก็ได้อะ ฉันเอาซอตามกันชัยก็ได้เผื่อตอนฉันโดนฉันจะได้ ฉันจะได้ไม่เขาจะได้ไม่ด่าฉันเยอะเพราะฉันซื้อของเขาไง ซื้อของที่เขาเป็นสปอนเซอร์ไง เนี่ยรสโฮเบอร์นะ ทิ้งซอ สูตรเออ เฮ้ยซอถูกอ่ะเก้าเก้าอ่ะเราเปลี่ยนเป็นซอมา เนี่ยซอชมพูบริสุทธิ์ผสม ทิ้งซอมี เอ่อสมุนไพรอ่ะเกลือ ก็ เออเอาไปลองอ่ะเออ <laughs> เอาไปลองอ่ะ ถูกโยน ขอบคุณคุณพี่คนนั้นด้วยนะที่ช่วยเก็บให้อ่ะ ใจดี ถึงไหนแล้วว่าลืมเลย และอย่าลืม ใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ มา ฉันอ่ะเคยใช้อันเนี้ยนะฉันจะคุยให้ฟัง อันเนี้ยเห็นนะเป็นบีไนท์ของเบลล่าของของเบลล่า เบลล่าหนูฟังนะลูกอันเนี้ยฉันใช้แล้วคันแต่คนอื่นอาจจะใช้แล้วไม่คันแต่เขียวใช้แล้วคันอ่ะ ฉันจะใช้คันนี้ไม่ได้หมายถึงคันคันคันที่แปลว่าเงียบนะ คันแปลว่าตัวคันนะ <laughs> ตัวเราคันอ่ะ ฉันฉันจะใช้อันนี้นะ ที่ฉันใช้แล้วไม่คันอ่ะฉันใช้บีไนท์รสผลไม้รวมนะ ฉันอาจจะชอบกินนมรสผลไม้รวมดัชมิลนะฉันชอบมากเลย อย่าลืมบีไนท์นะ วันนี้มึงเอากี่สปอนเซอร์เนี่ย <laughs> กูไม่รู้ว่ะ เอ้ยอันนี้ซื้อจริงนะฉันซื้อจริงนะ เพราะวันนี้ฉันจะถ่ายคลิปคลิปเดียวแล้วฉันก็จะ จบเลยฉันเพราะฉันขี้เกียจ ดูดิเขายืนซื้อของ ยืนเต็มเลยเซลฟี่หน่อยมา ที่บ้านฉันอะยังเหลือโลชั่นอยู่ฉันจะไม่ซื้อ ฉันเอาอันนี้แล้วกัน ฉันเอาสีม่วงแล้วกันไม่ไม่ฉันเอาสี สีม่วงแล้วกัน สบู่ตานกแก้วนกขุนทองอะไรพวกนี้ เนี่ยพาลอตนกแก้วนกขุนทองอะไรพวกนี้ ไปไปต่อ อ๋อนี่เรากลับมาที่เดิมเหรอ อ๋ออันนี้เรากลับมาที่เดิมเรายังไม่รู้ตัวเลยนะ นี่ฉันกลับมาที่เดิม มันร้อนมากเลย เหงื่อออกหลังเลย ฉันกลับมาที่เดิมเหรอฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ย นะฉันซื้อซ้อน ฉันจะไปไหนต่อดีอ่ะ ไปดูนี่หน่อยมะ ของที่เราไม่ค่อยดูอ่ะ ถ้าสังเกตอ่ะการตลาดของ MAKRO นะเขาจะเอาของที่ขายไม่ค่อยดีอ่ะเอามาไว้ข้างหน้าเลย ที่มันเป็นของใช้ทั่วไปยี่ห้อที่มันไม่ได้ดังมากเนี้ย หรืออาจจะเป็นยี่ห้อที่ใหม่มาก เพื่อเป็นการโปรโมท บางทีมันรีบๆมาอย่างโคลามาร์ทเงี้ยโคตรไม่ค่อยมีโฆษณาก็แบบอ่ะกินเล่นก็ได้อ่ะ เนี่ยสี่สิบประมาณเก้าสิบบาทอ่ะซื้อแพ็คหนึ่งอ่ะหยิบไป หยิบแล้วก็จ่ายเลยแบบทำเร็วอะไรพวกนี้ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูนี่ไว้ผ้าอนามัย ฉันอะซื้อประจำ มึงจะบ้าเลย อันนี้เห็นไหมเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงนะมีห้าชิ้นร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นสูตรญี่ปุ่นผลิตในไทยเป็นคุณภาพญี่ปุ่นเพราะว่า รอบโซฟีเนี่ยมันมีมานานแล้วล่ะฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้นะคนญี่ปุ่นใช้โซฟีป่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ไซส์อะไรวะ อ๋อไซส์ L มันเลยแพงอ่ะร้อยเจ็ดสิบเก้า ไซส์ L คือยี่สิบห้า เอว สะโพกสามสี่ถึงสี่สิบก็ประมาณผู้หญิงที่อ้วนหน่อยนึงถ้าผู้หญิงไฮ ก็คือหุ่นแบบประมาณพิตตี้อ่ะพิตตี้อ่ะจะใช้พวกเนี้ย จะประมาณเอวเอวสามสี่สามห้าอะไรพวกเนี้ยแม่ก็ผู้หญิงที่อ้วนนิดนึง ส่วนคนที่เอวสี่สองเซนเนี่ยสำหรับคนที่อ้วนหน่อยนะก็คือสไตล์หุ่นฝรั่งอ่ะเออ หุ่นฝรั่งอ่ะ ยี่สิบเก้าเซนก็เนี่ยแพ็คเนี่ยซื้อ เนี่ยมีเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ โซฟียี่สิบเก้าเซนเนี่ยเขามีเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ มันคือไซส์ไซส์
สองร้อยเก้าสิบเก้าซื้อตัวสิบห้าชิ้นนะคะใครเจอหนึ่งสองสามด้านหน้าได้นะคะสะดวกรวดเร็วกว่านะคะเบอร์หนึ่งสองสามนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าเป็นส่วนบัตรเครดิตได้
เนี่ย <laughs> เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นบางๆเงี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง เซน เห็นบางๆเงี้ย มันจะบางๆอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะเป็นกระดาษแบบเหมือนสติกเกอร์อ่ะ เหมือนพลาสเตอร์อ่ะ มันจะแปะที่กางเกงในนะ ไม่ได้แปะ ไม่ได้แปะหีนะ <laughs> แปะกางเกงในนะ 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 เพราะว่าถ้าแปะที่หีนะ รับรอง ดึงไปทีแล้วโอ้โห ขนหลุดมาเต็มอะ เนี่ย และอีกอย่างนะ มัน ultra slim ยี่สิบสามเซน ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ล็อกกลิ่น มันจะมีกลิ่นนะ เวลาเมนออกมา เนี่ย ยี่สิบสามเซน ยี่สิบเก้าเซน เหมาะสำหรับ อ่า คนที่อ้วนหน่อย หุ่นพริตตี้ หรือผู้หญิงที่อ้วนนิดนึง หรือไซส์ฝรั่งอะไรพวกเนี้ย อย่างอันนี้ไซส์อะไรวะ ไซส์ L เออ ไซส์ L เออ ประมาณ ก็คือไซส์ฝรั่งแหละ เออ ฝรั่งทั่วไปสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะ ใส่ไอ้นี่ก่อน เข้าใจปะ แล้วก็ใส่กางเกงใน แล้วก็ใส่กางเกงสมมตินักศึกษานะ หรือคนออฟฟิศนะ หรือนักเรียนนะ ใส่ไอ้นี่ก่อน ไม่รู้นะ ใส่ถูกป่ะ ใส่นี่ก่อน ใส่กางเกงในทับ แล้วก็ใส่กางเกงซับใน เพราะว่าเผื่อแบบกระโปรงเปิดอะไรพวกเนี้ย แต่ก็ยังมีซับในอยู่ เข้าใจป่ะ แล้วก็นุ่งกระโปรง จะทรงเอ กระโปรงนักศึกษา กระโปรงออฟฟิศ กระโปรงทำเรียน หรือกางเกงยีนก็แล้วแต่ แล้วแต่ มันจะร้อนหน่อย เนี่ยเกิดเป็นผู้หญิงก็จะแบบ แบบ พูดไงเดี๋ยว เนี่ย เราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเข้าไว้ เข้าใจไหมเขียว คนที่ตัดคลิปให้เกียรติผู้หญิงนะครับ ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เนี่ย ถ้าพูดจริงๆนะ ผ้าอนามัยเนี่ย มันแบบ กูเป็นอะไรกับผ้าอนามัยเนี่ย <laughs> คือถ้าไม่แนะนำนะ เวลาที่สมมติเมนมันออกมาก็คือถอดแล้วก็ทิ้งใส่ถังขยะไปเลย ถอดแล้วก็ใส่ถุงไว้ แล้วก็เอาไปทิ้งใส่ถังขยะเลย ไม่ ไม่ก็บางคนบ้านปลูกอะก็เอาไปขุดหลุมเป็นปุ๋ยได้ เพราะเมนมันก็เป็นปุ๋ยได้ ห้ามเอาไปต้มกินหรือห้ามเอาไปแบบเคี้ยวเล่นนะ มันไม่ใช่ขนมมันกินไม่ได้นะ ผ้าอนามัยมันกินไม่ได้นะ ย้ำผ้าอ้อมเหมือนกันนะ กินไม่ได้นะ พวกมึงห้ามทำอะไรพิสดารนะเข้าใจป่ะ เอฟ ซี ช่องเนี้ยแม่งบ้าๆบอๆกันชอบทำตัวพิสดาร แม่งเลียนแบบกูเยอะเกิน <laughs> อะไรดีๆก็ทำอะไรไม่ดีก็อย่าทำนะ เนี่ยมีผ้าอนามัยเยอะเลย ถ้าสังเกตอ่ะ อันนี้เป็นลอรีเอนะ เราเปลี่ยนยี่ห้อมั่ง มันจะทำไซส์ไซส์อะไร ไซส์อะไร สงสัย
สองสาม
ไซส์อะไรวะ
ห้าหนึ่งสองสามห้านะคะตัวเล็กกว่านะคะ
ไซส์อะไรไม่รู้อ่ะยี่สิบสองจุดห้า สำหรับผู้หญิงสูงร้อยห้าสิบนิดนิดร้อยห้าสิบนิดนิดผู้หญิง สำหรับคนที่แบบมต้นมปลายที่เริ่มมีเมนแล้วหน่อยเนี่ยพกเหมือนกระเป๋าตังค์ ภาษาจีนอ่ะเขาจะเรียกว่าโกเตะเว้ยผ้าอนามัยอ่ะเขาจะเรียกว่าโกเตะ มันเป็นธรรมชาติเว้ยอย่าไปคิดมากพกเหมือนทิชชู่อ่ะว่างๆก็เอาผ้าอนามัยมาซับหน้าเล่นอะไรพวกนี้ ซับหน้าเล่นหิวก็หยิบขึ้นมากินอะไรพวกนี้ ไม่ได้นะไม่ได้นะ อันนี้ล้อเล่นนะ ถึงไหนแล้ววะ ตรงนี้มันจะเหม็นหมูเนี่ยนะเพราะว่ามันติดกับเนื้อสัตว์เหม็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรพวกเนี้ย มีพนักงานอยู่ฉันจะไม่กลัวนะฉันจะไปเร็วไปเร็วๆให้ดู ขอโทษนะครับ
โทษนะครับ
ครับ
เราไม่ให้ถ่ายรูปไลฟ์สดนะครับ
งั้นปิดเลย
ครับปิดปิดปิดเลย
อย่าไปคิดมาก โดนไล่ฮะอย่าไปคิดมาก เขาทำตามหน้าที่แหละ ไม่รู้นะคือกูก็ไม่เข้าใจนะว่า ว่าบางทีมันมีเรื่องของ privacy อะไรพวกเนี้ยบางทีอาจจะเป็นแบบ ข่าวไม่ดีบางทีเขากลัวหรือว่าบางทีเขากลัวแบบเราเอาไปพูดอะไรไม่ดีเข้าใจป่ะ เพราะแบบแต่เราเราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเราไม่เราไม่กลัวอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราซื้อของเราแทบจะเรียกว่าอะไรเราแทบจะบอกเราแทบจะตอแหลไปเลยว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เรา <laughs> จริงเหรอจริงเราแค่จะตอแหลเลยอย่าไปคิดมากอย่าไปอะไรเราไม่ทำอะไรถ้าเจ๋งเจ๋งจริงเราอย่าไปกลัวเว้ยจริงเหรอ จริงเจ๋งจริงเจ๋งจริงอย่ากลัวเว้ยจริงๆเพราะว่า เจ๋งจริงอย่ากลัวเพราะว่า ถ้าเราเจ๋งในการตลาดนะเว้ยพูดจริงนะ ถ้าเราเจ๋งจริงเราอย่ากลัวเว้ย ยิ่งเรากลัว เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าเขาจะจับได้เว้ยแล้วเขาก็จะไม่อยากซื้อของเรา จริงเว้ยเจ๋งจริงอย่ากลัวเว้ยจริงๆเจ๋งจริงต้องนิ่งเว้ย เจ๋งจริงต้องนิ่งคนเจ๋งจริงต้องนิ่งเว้ย นิ่งนิ่งในทุกสถานการณ์เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายอยู่แล้วเพราะว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากอะไรพวกนี้เข้าใจปะเพราะว่าพูดจริงเราก็มาประจำแล้วบางทียามอ่ะเขาอาจจะแบบ ภาษาชาวบ้านคือ อ่ะกูหมั่นเพราะว่ากูเห็นยามนะยามด้านหน้าที่เป็นยามหนุ่มอ่ะ นี่กูโดนยามแก่เล่นเลยนะเว้ยยามแก่เว้ยจริงมันจะมียามคนที่เป็นหนุ่มกับยามคนที่เป็นแก่กูเห็นเลยยามด้านหน้าแม่งเป็นคนหนุ่มนะแม่งไม่เห็นอะไรเลยยามที่เป็นวัยรุ่นแม่งอายุน้อยกูด้วยแต่แม่งสูงไงเข้าใจปะ อายุน้อยกูด้วยไม่ทำอะไรเห็นสั่งเป็นยามแก่ๆแบบห้าสิบแล้ว อย่าไปคิดมากลุง ลุงที่เป็นยามเขาก็ ทำตามหน้าที่แหละบางทีเขาอาจจะหมั่นไส้ส่วนตัวนิดนึงก็อย่าไปซีเรียสอะไรมาก ซีเรียสอะไรมากเพราะว่า อย่าไปซีเรียสอะไรมากเพราะว่า มันมันไม่มีอะไรหรอกเออ ไม่มีอะไรหรอกเออ ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเนี่ยพูดจริงๆนะ เราอะมาประจำเว้ยเนี่ยพอยามไล่นะเราอย่าไปรู้สึกไม่ดีอะไรมากเพราะว่า อย่าไปรู้สึกอะไรไม่ดีอะไรอย่าไปอะไรมากเขาทำตามหน้าที่บางทีเราอาจจะอาเสียงดังจริงๆเอออะไรเราก็ผิดไปก็ say sorry กันขอโทษกันไปอย่าไปแล้วมากชิวๆไป ชิวๆไปคิดว่าเพราะยังไงยังไงนะกูก็มาซื้อของที่นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพียงแต่ถ้าเจอยามกูก็จะทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นมองเห็นเมินเมินยังไงสมมติยามอยู่เนี่ยกูเดิน เนี่ยเดินไร้วิญญาณเนี่ย <laughs> อย่าไปคิดมากนะ กลับบ้านแล้วเออ เสีย feel เลย <laughs> เสีย feel อย่าไปอะไรมั่ง